ติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าโครงการแบรนด์เนมคลับเฮาส์สวยส่วนกลางใหญ่จะเป็นใครซะที่ไหนนะคะถ้าไม่ใช่เอโทวงแหวนลำลูกกาค่ะการออกแบบแบบนี้เนี่ย feeling บรรยากาศการอยู่อาศัยในบ้านแฝดเนี่ยเหมือนบ้านเดี่ยวเลยเงียบสงบเป็นส่วนตัวที่ดีมาก ติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าโครงการแบรนด์เนมคลับเฮาส์สวยส่วนกลางใหญ่โอ้โหสโลแกนมาเต็มสักขนาดนี้จะเป็นใครซะที่ไหนนะคะถ้าไม่ใช่เอโทวงแหวนลำลูกกาค่ะซึ่งที่นี่พัฒนาโดยบริษัทในเครือของอนันดา Development ค่ะหัวข้อที่เกริ่นไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยนะแต่ว่าขาดไปข้อหนึ่งสำคัญมากด้วยนั่นก็คือความสวยงามของแบบบ้านแล้วก็ความอยู่อาศัยที่สะดวกสบายอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้พามาดูเลย นี่ค่ะนี่เป็นแบบบ้านที่เป็นบ้านแฝดนะคะแต่อยากให้สังเกตว่าบ้านแฝดของเขาเนี่ยออกแบบดีมากผนังบ้านไม่ได้ติดกับบ้านข้างๆเลยมีส่วนที่ติดกันแค่หลังคาโรงรถเท่านั้นเพราะฉะนั้นการออกแบบแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ฟีลลิ่งบรรยากาศการอยู่อาศัยในบ้านแฝดเนี่ย เหมือนบ้านเดี่ยวเลยคุณจะได้ความเงียบสงบคุณจะได้ความเป็นส่วนตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นทีนี้มาดูเรื่องของงานดีไซน์แน่ละค่ะมีความเป็นโมเดิร์นเน้นที่ความเรียบง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นสายไม่ว่าจะเป็นเรื่องธีมสีที่ไม่หวือหวาอันเนี้ยเวลาเรามองแล้วเราจะรู้สึกถึงความนิ่งถึงความมั่นคงแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะหลังคาเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นหลังคาทรงปั้นหยาค่ะก็คือความลาดเอียงนี่สูงขึ้นไปจนบรรจบกันข้างบนซึ่งต้านทานต่อแรงลมได้ดีแล้วก็รวมถึงเหมาะกับภูมิอากาศบ้านเราชายคาเนี่ยจะยาวมาคลุมรอบตัวบ้านซึ่งจะทำให้ป้องกันแดดส่องป้องกันฝนสาดในพื้นที่บนชั้นสองได้เป็นอย่างดีเอามาดูค่ะเนี่ย บ้านแฝด ที่ สามารถให้คุณมีพื้นที่จัดสวนส่วนตัวได้เนี่ยเห็นไหม บริเวณบ้านเนี่ยเดินได้รอบเลยนะคะเนี่ยสวนด้านหน้าจัดได้สวยๆสวนด้านข้างอีกซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการอยู่อาศัยที่คุณสามารถสร้างพื้นที่สีเขียวส่วนตัวสร้างความสดชื่นมีชีวิตชีวาในการอยู่อาศัยได้ พื้นที่ภายในเนี่ยต้องบอกว่าสะดวกสบายไม่แพ้บ้านเดี่ยวด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างใน นี่แหละนี่แหละบรรยากาศของบ้านแฝดเอโทวงแหวนลำลูกกาค่ะ แตกต่างไหมจากบ้านเดี่ยวไม่เลยในเรื่องของความโปร่งความสบายมองไปทางไหนก็สบายตาเพราะว่าประตูด้านหน้าที่เราเพิ่งผ่านเข้ามาเนี่ยก็เป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงเปิดได้กว้างด้านข้างเห็นไหมคะ หน้าต่างรอบบ้านเลยรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่โอ้ยลืมบอกไปที่ดินของบ้านแฝดที่นี่นะคะจะเริ่มต้นประมาณสามสิบแปดตารางวาขึ้นไปส่วนพื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถในร่มนะมีหลังคาคลุมให้เสร็จเรียบร้อยอ่ะทีนี้มาดูภายในบ้านแฝดเห็นไหมคะคือการจัดฟังก์ชันเนี่ย ที่ได้เป็นพื้นที่เปิดโล่งแบบนี้เนี่ยมันทำให้ง่ายสำหรับเวลาที่เราวางเฟอร์นิเจอร์วางพื้นที่ใช้งานต่างๆอย่างเช่นโซนด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม คุณทำเป็นในส่วนของ living หรือว่าพักผ่อนได้เนี่ย เมื่อกี้จากด้านหน้ามองเข้าไปด้านในทีนี้จากด้านในมองมาด้านนอกเห็นไหมคะ มันโปร่งมันสบายตามากๆแล้วโซฟาเนี่ยสามารถขยายเป็นตัวใหญ่กว่านี้ได้นะพื้นที่ยังเหลือโต๊ะกลางวางได้ฝั่งนี้ ก็ built-in ชั้นวางทีวีชั้นวางของอะไรต่างๆได้หมดปลั๊กสวิตช์เขาเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย armchair อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะพื้นที่ยังเหลือเฟือแล้วก็ต่อเนื่องกันค่ะเห็นไหม ตรงนี้วางเป็นตู้โชว์ก็ได้ตู้เก็บของก็ได้ทำเป็นมุมสำหรับโต๊ะทำงานโต๊ะอ่านหนังสือของเด็กๆก็ยังได้แล้วก็ด้านใน แล้วแต่ค่ะอันนี้แล้วแต่ไอเดียการออกแบบตกแต่งดีไซน์ของแต่ละคนที่ชอบนะอันนี้แค่ทำให้ดูให้เห็นขนาดของพื้นที่ว่าโต๊ะอาหารสี่ที่นั่งวางได้สบายๆแบบนี้ ด้านหลังก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งเป็นสวนที่อยู่หลังบ้านแล้วก็ต่อเนื่องกันค่ะ ลักษณะจะเป็นตัว L เล็กน้อยนะเนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้ เห็นไหม อ่า คือถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นคนที่ทำอาหารจริงจังนะ ก็แนะนำให้ทำตรงนี้เป็นแค่แพนทรีก็พอเอาไว้สำหรับทำอาหารง่ายๆเป็นมื้อเช้าหรือว่าใช้เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มส่วนห้องครัวเนี่ยพื้นที่หลังบ้านใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะความลึกสองเมตรได้มาตรฐานคุณสามารถทำอะไรเพิ่มเติมหลังบ้านได้อีกเยอะเลย มาต่อกันค่ะ นี่ด้านนี้เป็นห้องน้ำของชั้นล่างนะคะ แต่ว่าเป็นห้องน้ำที่จัด full function นะ มีทั้งส่วนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower ที่ใช้งานได้สะดวกมาก เนี่ยเห็นไหม ระยะห่างของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้แน่น มันไม่ได้แออัด คือมันใช้งานได้สะดวก บริเวณอาบน้ำก็แค่ใส่ฉากกั้นอาบน้ำเข้ามาแค่นั้นก็จบ และที่สำคัญก็คือ หน้าต่างระบายอากาศได้ค่ะ คือผนังบ้านด้านนี้ไม่ได้ติดกับบ้านข้างๆ เพราะฉะนั้นในห้องน้ำของเรา มันสามารถระบายอากาศรับแสงธรรมชาติจากด้านนอกได้ ถูกสุขอนามัย ทีนี้ไปดูชั้นสองกันนะคะ มีราวบันไดให้ตลอดนะ เวลาเดินขึ้นลงปลอดภัย เนี่ยชอบมากเลยช่องแสงที่ทำให้โถงบันไดเราเนี่ยสว่าง แล้วก็รวมถึงออกแบบให้เปิดได้ด้วย โอ๊ย เนี่ย พอเปิดลมลมดีมากเลยอะ่ะ ขึ้นมาบนชั้นสองค่ะ ฟังก์ชันที่จัดไว้ให้ก็คือ สาม ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งไอเดียการออกแบบแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเขามองว่า สำหรับครอบครัว สามถึงสี่ คนเนี่ย การมีห้องน้ำสองห้องข้างล่างแล้วก็ข้างบนที่ฟังก์ชันมันครบ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเนี่ย มันเพียงพอ แล้วมันก็ได้ประโยชน์ด้วย เพราะว่า ห้องนอนที่สามกับห้องนอนที่สี่เนี่ย จะได้ห้องที่กว้างขึ้น อยู่สบายมากขึ้น คือทั้งห้องที่สองและสามเนี่ย พื้นที่เท่ากันเลยนะ อยู่สบายแบบนี้เหมือนกันด้วย ด้านหน้าต่างสองด้าน เตียงจะขยายมาเป็นเตียงใหญ่ก็ได้ พื้นที่ยังเพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยทุกๆสมาชิกในครอบครัวเลย ไม่เชื่อมาดูอีกห้องนึง สวยเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมน่าอยู่ ผนังด้านนี้ก็คือส่วนที่ถ้าเป็นบ้านแฝดทั่วไปนี่จะปิดทึบ แต่อันเนี้ยเขาแยกผนังระหว่างบ้าน เพราะฉะนั้นได้ความโปร่ง สบายค่ะ ถ้าสมาชิกไม่เยอะคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนห้องใดห้องหนึ่ง ไปใช้งานอย่างอื่นอย่างที่คุณต้องการได้อย่างสบาย อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางก่อน เขาออกแบบได้ดีค่ะ เป็นสัดส่วนดีมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหม นี่เข้ามาจากพื้นที่โซนกลางนะคะ มีส่วนของสุขภัณฑ์ แล้วก็ฉากกั้นเล็กน้อยนะ และด้านนี้ก็คืออ่างล้างหน้า แล้วก็พื้นที่ shower เห็นไหม คือห้องน้ำค่อนข้างกว้าง แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบาย มีหน้าต่างระบายอากาศ รับแสงธรรมชาติ แล้วก็ ทำประตูสองทาง เพื่อที่จะเชื่อมกับ Master Bedroom อันนี้เป็นคนจ่ายสตังค์ก็อำนวยความสะดวกให้เขานิดนึง เดี๋ยวไปรอเจอกันด้านนู้นนะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย คือความกว้างของ Master Bedroom เนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเต็มความกว้างของหน้าบ้าน เพราะฉะนั้น การจัดฟังก์ชันต่างๆ มันทำได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบาย เตียง King Size นะคะ โต๊ะข้างวางได้ครบ ลงตัวมากๆ หน้าต่างเนี่ยบานใหญ่ที่สุด บาน fix อยู่ด้านข้าง แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นบานเปิด บานเลื่อนค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนงานตกแต่ง เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เปิดโล่งไปเลย เนี่ยพื้นที่มีเพียงพอที่คุณจะสามารถกั้นเป็นส่วนของห้องแต่งตัว เป็น walk-in closet แบบ เต็มๆแบบนี้ได้เลยนะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยบานใหญ่ๆจัดมา โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ ก็คือระเบียงค่ะ เห็นไหม เปิดออกไปด้านนอกได้ คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องแอร์นานๆ อยากออกมาสูดอากาศด้านนอกบ้างเนี่ย มันก็ทำได้ค่ะ จัดสวนแนวตั้งเพิ่มเติมนะ มันจะได้ฟีลลิ่งได้ความเขียวได้ความสดชื่นในการอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เอโทวงแหวนลำลูกกาเขาเตรียมมาให้กับลูกบ้านบ้างนะคะ ก็อย่างที่เกริ่นไว้ที่นี่เป็นโครงการแบรนด์เนม พัฒนาในเครือของอนันดา Development โอ้ เพราะฉะนั้นมันสวยค่ะ ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าเลย มีความโอ่อ่าดูดี แล้วก็รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนาเลยทีเดียวแหละรปภกล้อง ซี ซี ที วี มีครบ แล้วส่วนเข้ามาด้านในเนี่ยถนนเมนของโครงการกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ แล้วก็ถนนย่อยเนี่ย เก้า เมตร เพราะฉะนั้นทั้งโครงการที่มีเฉพาะบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดเนี่ย มันก็จะได้บรรยากาศการอยู่อาศัยของบ้านทุกหลังที่มีความโปร่ง มีความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว และที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ Clubhouse ค่ะ เห็นไหม ใหญ่โตแล้วก็ออกแบบสวยงามค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำ มีทั้ง fitness room มีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ เป็นสวนพักผ่อนส่วนกลางค่ะ มีลู่วิ่ง jogging track อยู่รอบๆ แล้วก็ใครที่เป็นสาย running นะ วิ่งได้รอบโครงการเลยนะ เพราะว่าที่ดินโครงการเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ บนถนนเนี่ยมีฟุตบาท มีทางเท้าให้เสร็จเรียบร้อย ไหวไหมอ่ะ อยากให้คุณมาเห็นของจริงค่ะว่าที่นี่เนี่ยน่าอยู่ แล้วก็เดินทางไม่ยากด้วย อย่างที่บอก ที่นี่คุณสมบัติเขาคือติดถนนใหญ่ค่ะ ด้านหน้าโครงการก็คือถนนเลียบคลองสี่ ไม่ธรรมดานะคะ สี่เลน แล้วก็ระยะห่างจากถนนลำลูกกาเข้ามาที่โครงการเนี่ยสักประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง เดินทางง่ายมากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย เวลาที่คุณจะเดินทางเข้าพื้นที่ ซี บี ดี นะ ไปที่วงแหวนแล้วต่อเนื่องเข้าทางด่วนรามอินทราได้เลยสะดวกสบาย หรือว่าอีกด้านหนึ่ง รถไฟฟ้าสายสีเขียว เคยนั่งหรือยังคะ นี่เขาเปิดให้ใช้เส้นทางได้ตลอดสายแล้วนะ สถานีคูคตอยู่ตรงลำลูกกาคลองสอง ห่างไปเพียงแค่ ห้า กิโลเมตร ขับรถแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ มีอาคารจอดแล้วจร จอดรถไว้ ขึ้นรถไฟฟ้า นั่งยาวๆ ไปจนถึงสุขุมวิทไปจนถึงสยามเลยทีเดียว ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นสำหรับการใช้ชีวิตนะคะ ต้องบอกว่าในโซนของวงแหวนลำลูกกาเนี่ยมันเพียบพร้อมมากๆอ่ะ คลองสี่เราเนี่ยค่ะ ด้านหน้าปากทาง Big C Supermarket จะช้อปปิ้งซื้อข้าวของก่อนเข้าบ้าน สะดวกสบาย ร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อมีครบ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนดีๆ อยู่แถวนี้ใกล้บ้านทั้งนั้น อยากให้เข้ามาดูค่ะ ทำเลก็ดี บ้านก็สวย โครงการแบรนด์เนมซะด้วย นอกจากบ้านแฝดที่ได้ feeling บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวแล้วนะสำหรับคนที่ budget เยอะ ครอบครัวเริ่มต้น ที่นี่ก็ยังมีบ้านเดี่ยวให้เลือกที่ดินกว้างขึ้น พื้นที่ใช้สอยมากขึ้นสำหรับครอบครัวขยาย เข้ามาเลือกดูค่ะว่าแบบไหนจะเหมาะกับวิถีชีวิตกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ budget ในกระเป๋าของคุณ เอโท วงแหวนลำลูกกา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ